ยังมีเรื่องนะครับที่ผมว่าประชาชนทั้งประเทศเนี่ยยังรอฟังคําตอบนะครับของคุณแพทองทานชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรีอยู่นะครับเพราะว่าประชาชนก็เป็นผู้ที่ต้องเสียภาษีใช่ไหมครับอันนี้เดี๋ยวเราเริ่มได้เลยเนาะนะครับผมว่าในกรณีของคุณแพทองทานชินวัตรนะครับที่ออกมารับการสภาแล้วว่าพฤติกรรมนะครับที่ผมเนี่ยได้อภิปรายไปว่ามีการใช้ตั๋ว PN เนี่ยนะครับในการนะผมเรียกว่า ทำพิธีกรรมเป็นการซื้อหุ้นจากคนในครอบครัวเนี่ยนะครับซึ่งคุณแพรทองทานก็รับว่าจริงแล้วรับด้วยว่าเพิ่งจะคิดจะจ่ายกันในปีหน้าซึ่งผมคิดว่าประโยคนี้ทุกคนก็คงได้ยินจากแพรทองทานอยู่แล้วใช่ไหมครับผมว่ามีประโยคนึงที่ประชาชนทุกคนเนี่ยยังต้องการรอคําตอบจากอธิบดีกรมสรรพากรอยู่ที่นายกรัฐมนตรีคุณแพรทองทานบอกว่า ก็เป็นเรื่องปกติที่คนในแวดวงธุรกิจเขาทำกันผมต้องชี้แจงอย่างนี้ว่ามีหลายคนก็บอกกับผมว่าแบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติใครๆเขาก็ทำกันผมก็ถามกลับครับว่าใครที่ทำกันช่วยแสดงตัวหน่อยได้ไหมคุณรู้ไหมว่าใครทำคุณช่วยบอกให้หน่อยได้ไหมว่าคนที่ทำแบบแพทองทานชินวัตรเนี่ยที่ซื้อหุ้นนะฮะ โดยที่ใช้ตัว PN ไม่มีดอกเบี้ยไม่มีกําหนดวันจ่ายเนี่ยใครเขาทํากันที่เขาบอกใครๆก็ทํากันอ่ะใครหรือใครที่กําลังทําอยู่เนี่ยช่วยยกมือหน่อยได้ไหมรู้ไหมว่าว่าคําตอบที่ผมได้คืออะไรเขาบอกว่าเขาบอกไม่ได้เพราะว่ากลัวสรรพกรอา้าวผมก็ต้องตั้งคําถามกลับว่าถ้าคุณมั่นใจว่าโมเดลของแพรทองทานชินวัตรหรือพฤติการพฤติกรรมของแพรทองทานชินวัตรที่ทําอยู่ ในการเอาตัว๋ว PN ที่ไม่มีกำหนดวันจ่ายไม่มีดอกเบี้ยไปแลกกับหุ้นบริษัทของคนในกรงสีนะครับเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมายทําไมคุณไม่กล้าแสดงตัวไม่กล้าแสดงตนคุณไม่กล้าบอกต่อว่าใครทําอย่างนี้บ้างละ่ะที่เขาบอกว่าใครๆเขาทํากันทําไมมันนิรนามอยู่จนถึงทุกวันนี้นี่คือคาถามเลยต่อมาครับที่คุณแาทองทานนะครับที่ยังต้องตอบสังคมนะครับโดยเฉพาะอธิบดีกรมสรรพากรเนี่ย จะต้องตอบตกลงแล้วพฤติกรรมของคุณแหรทองทานแบบเนี้ยเขาทําได้ไหมเพราะมีเจ้าของกิจการเจ้าของบริษัทห้างร้านอีกเป็นจํานวนมากที่เขากําลังจะโอนหุ้นโอนทรัพย์สินให้กับลูกเขาจะได้เอาพฤติกรรมของคุณแฮรทองทานเนี่ยมาเป็นแบบอย่างนะก็ง่ายเลยแต่เดิมนี่ถ้าเกิดโอนโดยใช้การให้ถ้าให้ลูกเกิน20ล้านก็ต้องเสียภาษีการรับให้ใช่ไหมฮะ คราวนี้เขาก็จะได้ทําแบบคุณแพรทองทานเลยคือไม่ต้องให้แต่ให้ลูกเนี่ยออกตั๋ว PN ซึ่งก็คือตัวสัญญาใช้เงินซึ่งมันขนาด A5 เองอะแลกกันโดยที่ไม่ต้องกําหนดว่าจะจ่ายกันวันไหนไม่ต้องมีดอกเบี้ยเลยแล้วหุ้นก็เปลี่ยนมือจากพ่อไปสู่ลูกจากแม่ไปสู่ลูกโดยที่ไม่ต้องชําระภาษีการรับให้ผมว่าคุณปิ่นสายสุรั์สวัสดี ผมเฝ้าติดตามอยู่นะว่าท่านอธิบดีบกรมสรรพากรจะให้ความเห็นในเรื่องนี้อย่างไรจะมีระเบียบที่ประกาศออกมาชัดเจนหรือไม่เพื่อให้การจัดเก็บภาษีการรับให้ในอัตรา5%เนี่ยมีความเสมอภาคกันทั้งประเทศเนี่ยคนเขารออยู่เนี่ยแต่เข้าใจว่าจนถึงปัจจุบันนะครับเท่าที่ผมเช็คตอนนี้คุณปิ่นสายสุรศดียังไม่ได้ให้ความเห็นในเรื่องนี้เลยและสื่อมวลชนที่พยายามที่จะสอบถามไปที่คุณปิ่นสาย ก็ปรากฏว่าไม่ได้รับคําตอบวันนี้กรมสรรพากรต้องให้คําตอบแล้วครับว่าพฤติกรรมแบบเนี้ทํากันได้ไหมไม่ต้องให้แล้วคราวนี้เนี่ยนะครับจะเกิดปรากฏการณ์เลยครับว่าคุณจะให้ทรัพย์สินอะไรกับลูกคุณจะให้ทรัพย์สินอะไรกับใครคุณจะโอนหุ้นไปให้กับลูกหรือให้กับใครไม่ต้องให้แล้วเสียภาษีการรับให้แล้วคือคุณโอนไปแล้วติ้งต่างทาเป็นซื้อขายแล้วให้คนรับ ออกตัว PN กลับมาไม่ต้องมีกำหนดวันจ่ายไม่ต้องมีดอกเบีย้ยถ้าทำได้สรรพากรออกระเบียบมาเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในโซเชียลมีเดียก็มีผู้ใช้เป็นลูกครับพยายามที่จะอธิบายชี้แจงหรือเรื่องกาสาสนายกว่าจะต้องเสียจริงไหมแล้วก็ุณพระกบก้บกมมไม่อไ่เสียก็ต้องให้กรมสรรพากรฮะเพราะตอนนี้คนไทยทั้งประเทศที่เขาจะโอนทรัพย์สินให้ลูกโอนทรัพย์สินให้การโอนหุ้นให้กัน เขาต้องการประกาศแบบนี้แต่ผมยืนยันนะครับมีคําพิพากษาสารดีกาก็ออกมาแล้วนะครับว่าถ้าใช้ตัว๋ว PN ในลักษณะจําแรงนะครับการซื้อขายที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงตามเจตนาน,นะครับก็มีความผิดตามกฎหมายนะครับนะนะแล้วที่สําคัญที่สุดคือเจตนารมเนี่ยของภาษีการรับให้เนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่อตอบสนองพฤติกรรมของแพรทองฐานชินวัตรแบบนี้เหรอผมตั้งคําถามอย่างเนี้ย ถามแล้วคนที่ตอบได้ดีสุดคืออธิบดีกรมสรรพากรคุณปิ่นสายสุรัสสดีว่าตกลงภาษีการรับให้เนี่ยเขาเกิดขึ้นมาเพื่อรองรับการกระทําแบบนี้เหรอถ้าคุณรองรับการกระทําแบบนี้ก็ออกระเบียบมาประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่เขาจะโอนทรัพย์สินนะครับโอนหุ้นให้กับลูกก็จะได้เอาอย่างคุณแททองคานชินวัตรเลยนะครับ แต่เียจ,จะมองว่าถ้าเป็นซื้อขายกันจริงเหมือนทั่วไปที่ซื้อขายภาบริษัทโกไม่ได้เป็นเครือญาติก็เป็นเรื่องปกติที่ทได้ถ้าเป็นการซื้อขายจริงผมคิดว่าไม่มีปัญหาแต่นี่ท่านนายกก็รับเองกลางสภาไม่ใช่เหรอครับว่าครึ่งจะคิดที่จะชําระกันในปีหน้ามันก็เกิดคําถามขึ้นกับประชาชนไงว่าถ้าวิโรธไม่พูดจะชําระกันไหมถ้าเรื่องนี้ไม่ถูกเปิดจะชําระกันไหมอะไรที่เป็นหลักฐานว่าเขาวางแผนจะชําระกันถ้าจะยืดเอาผิดที่จะเอาผิด ผมว่าก็ต้องพิจารณาแต่เบื้องต้นผมคิดว่าความผิดทางอาญาเนี่ยมีแน่นะครับตามประมวลรัษฎากรนะครับซึ่งเดี๋ยวคงต้องมีการยื่นเรื่องนี้กับทางอธิบดีกรมสรรพากรแน่ๆผมยืนยันนะครับว่าบริษัทห้างร้านต่างๆนิติบุคคลใดใช้ตั๋ว PN ในลักษณะนี้สรรพากรจะเข้ามาตรวจสอบและตั้งข้อสังเกตโดยทันทีว่าเป็นการจ้างงานลอรมหรือว่าจ้างลอรมแล้วออกตั๋ว PN เนะครับเพื่อมาลดกําไรทางบัญชีเพื่อลด การเสียภาษีรายได้นิติบุคคลหรือไม่ไม่ต้องระดับแบบการโอนกันเป็นระดับพันล้านแบบนี้ผมคิดว่าออกตั๋ว PN เนี่ยนะครับในลักษณะแค่10ล้าน20ล้านนะครับระดับ10ล้านเนี่ยนะครับผมว่าสรรพกรก็เข้ามาตรวจสอบแล้วแล้วทำไมกรณีนี้สรรพกรถึงยังไม่เข้ามาตรวจสอบนะครับ เรื่องนี้ผมว่าเรื่องนี้สําคัญมากเพราะเป็นความเท่าเทียมกันต่อหน้ากฎหมายนะครับของพี่น้องประชาชนด้วยถ้าทําได้นะครับภาษีการรับให้อาจจะไม่มีความหมายแล้วนะผมถามจริงๆใครจะให้ถ้ามีการซื้อขายหุ้นกันแบบนี้แล้วใช้ตัว๋ว PN ซึ่งเป็นกระดาษหนึ่งใบเอามาแลกจ่ายวันไหนไม่รู้คุณซื้ออะไรจ่ายวันไหนไม่รู้ดอกเบี้ยไม่คิดอย่างนั้นเนี่ยนะครับผมก็คิดว่ากงสีของของคุณแพทองทานชินวัตร ขายหุ้นแบบนี้ให้ผมบ้างได้ไหมอ่ะขายหุ้นที่กสือมวลชนแบบนี้บ้างบ้างได้ไหมอ่ะก็โอนมาสิสี่พันกว่าล้านโอนมาสิพันกว่าล้านแล้วทางนี้พวกคุณก็เขียนตั๋ว PN ไปแลกไนงะไม่ต้องกําหนดด้วยนะว่าจะจ่ายกันวันไหนนะไม่ต้องกําหนดด้วยว่าดอกเบีย้ยนะครับมีเท่าไหร่ฟรีดอกเบีย้ยไปเลยถ้าเรายอมรับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องปกติผมว่ามีผลกระทบอย่างมากกับการจัดเก็บภาษีของประเทศและคนที่เป็นระดับผู้นําของประเทศ ควรทาพฤติกรรมอย่างนี้ไหมถ้าในประเทศอื่นเนี่ยผู้นําผู้นําประเทศเขาทาอย่างนี้เราจะยอมรับพฤติกรรมของเขาไหมแล้วทําไมประเทศของเราเนี่ยมันมีอัตลักษณ์บางอย่างเหรอที่เราต้องยอมรับพฤติกรรมแบบนี้ผมไม่ได้ผมยืนยันนะครับว่าผมไม่ได้เพ่งโทษแพทองทานชินวัตรผม,มคิดว่ากขึ้นจะเกิดกับใครก็ไม่สมควรทั้งสิ้นประชาชนทุกคนควรเสมอภาคกันต่อหน้ากฎหมายนะครับแล้วก็ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา50วงเล็บ9บวงชนชาวไทยทุกคนมีหน้าที่เสียภาษีตามกฎหมายบัญญัติและผมต้องย้าตรงนี้ครั้งหนึ่งว่าเสียภาษีมากหรือเสียภาษีน้อยไม่ได้สําคัญเท่าเสียภาษีครบถ้วนหรือเปล่าคุณเสียภาษีมากกว่าใครไม่ได้หมายความว่าคุณมีศักดิ์ศรีของความเป็นพลเมืองไทยมากกว่าใครปัญหาคือคุณเสียภาษีครบหรือเปล่าหรือคุณใช้เทคนิคเล่เพทุบ,บาย หรือวิธีการอื่นใดในการหลีกเลี่ยงหรือหลบเลี่ยงภาษีหรือไม่ตรงนี้อธิบดีกรมสรรพากรต้องเร่งให้คําตอบแล้วเพราะหลายคนเตรียมจะโอนหุ้นให้ลูกเตรียมโอนทรัพย์สินให้ลูกเขากําลังจะเลือกวิธีการอยู่ถ้าวิธีการแบบนี้ได้ประกาศออกมาเลยก็เดี๋ยวหลังอภิปรายไม่ต้งใจภายในสัปดาห์นี้แหละนะครับหรือไม่ก็สัปดาห์หน้าส่วนยเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้รับคำตอบนะครับคือกรณี เทมบอลผมก็ยังสับสนอยู่คุณวราวุฒอ้างถึงประกาศคณะปฏิวัติปี2 5 1 5ซึ่งในรายละเอียดเนี่ยของประกาศคณะปฏิวัติปี2 5 1 5เนี่ยเป็นแค่การจัดตั้งนิคมสร้างตนเองแต่ในรายละเอียดไม่ได้ยกเลิกมติครมรปี2 5 1 4ที่กําหนดว่าในพื้นที่แปลงดังกล่าวที่เป็นที่ตั้งของเทมบอลลี่เนี่ยมีพื้นที่ต้นน้ำำาําลาธารหรือที่เรียกว่าวอเตอร์เชดแสดงว่าอะไรครับประกาศคณะปฏิวัติปี2115 ไม่ได้ยกเลิกพื้นที่ต้นน้ําลาทานตามมติครม2 5 1 4แสดงว่าพื้นที่ต้นน้าลาทานก็ยังคงอยู่และถ้าเรากลับมาดูครับปี2,567นะคณะกรรมการปปอชการปปชของสภานก็มีการขอข้อมูลไปก็มีการส่งแผนที่ของที่ดินแปลงดังกล่าวเนี่ยนะครับมาให้ก็ยังปรากฏพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ต้นน้ําลําทานยังคงอยู่ครับ และถ้าเกิดพื้นที่ต้นน้ำลำธารยังคงอยู่ตามประมวลกฎหมายที่ดินนะครับตามกฎกระทรวงนะครับฉบับที่ส3ข้อ14วงเล็บ5ถ้าผมจำไม่ผิดก็ออกโฉนดไม่ได้และล่าสุดผมดูการชี้แจงของกรมที่ดินน่าแปลกใจและน่าตกใจมากๆกรมที่ดินชี้แจงว่าอะไรฮะบอกว่าคณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติเขาอ้างมติของคณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติ ผมก็ต,ตั้งคำถามครับว่ามติของคณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติเนี่ยมันลบล้างมติครมเมื่อปี2514ได้ด้วยเหรอกรมที่ดินคุณต้องยืนยันตรงนี้ก่อนนะว่ามติของคณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติเนี่ยใหญ่กว่ามติครมได้อย่างไรสักและสิทธิของกฎหมายมันเป็นยังไงและที่สำคัญที่สุดพวกเราได้เข้าไปอ่านในรายละเอียดของมติของคณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติไหมครับให้เข้าไปดู โดยเพราะคนที่ประกาศเนี่ยคือกรมที่ดินควรเข้าไปดูอย่างยิ่งแสดงว่าไม่ได้เอารายละเอียดเลยในรายละเอียดบอกว่าให้สิทธิการครอบครองแต่ไม่ให้กรรมสิทธิ์หมายความว่าถ้ายึดตามมาติของคณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติที่ดินแปลงนี้ที่บอกไม่ให้กรรมสิทธิ์แต่ให้สิทธิครอบครองก็ยังยืนยันว่าออกโฉนดไม่ได้คําถามไม่ได้อยู่ที่ว่ามีโฉนดแล้วถูกกฎหมายคําถามตอนนี้คือ ออกฉโฉนดกันมาได้อย่างไรทั้งที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ต้นน้ำลำธารตรงนี้แพรทองคำชินวัตรยังไม่ได้ตอบสังคมยังไม่ได้ตอบประชาชนผ่านสภาผู้แทนราษฎรเลยผมขอยอนนิดนึงครับเรื่องสนใจแพทองคาก็ต้องรอให้ที่ปรดษกรมต่าวจว่าไปก่อนจะยื่นได้ครับนะก็คือตอนนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าอ๋อตรงนั้นไม่ผมว่าไม่ต้องรอได้ทำร้องเลย ผมว่าร้องได้เลยอาญาก็ร้องได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีแนวคำพิพากษาสารดีกาที่อาจจะไม่ได้ตรงกันนักแต่เทียบเคียงได้ถูกไหมฮะคือเราไม่แปลกใจกันหรอกครับว่าคุณออกตั๋ว PN ติ้งต่างทําเป็นซื้อแล้วไม่มีกําหนดระยะเวลาว่าจะจ่ายเงินเนี่ยพันพันล้านกันเมื่อไหรอ่อ่ะแล้วตลอดเวลาเนี่ยไม่มีการจ่ายกันเลยพอวิโรธมาพูดในสภาเพิ่งจะมาบอกว่าจ่ายจะจ่ายปีหน้า แสดงว่าท่านนายกก็รับถูกไหมว่าที่ผ่านมาเป็นการออกตั๋วพีเอ็นที่ไม่มีการจ่ายทีนี้ตุรีมารอดจะยื่นสอบที่ประเด็นอะไรผมว่าเดี๋ยวผมขอเช็คเวลาก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอหารือกับพรรคก่อนว่าจะยื่นกันเมืไหนแต่ว่ายื่นแน่นอนปปชนะครับทั้งอาญาแล้วก็อาจจะพิจารณาเรื่องมาตรฐานจริยธรรมด้วยนะครับสอบปลายานะฮะสอบปนายกหรือว่าผมคิดว่าวันนี้เนี่ยสังคมต้องการคําตอบจากอดิตดี กรมสรรพากรอย่างมากนะครับคือคุณปิ่นสายสุรัสศดีซึ่งตอนนี้ทุกคนเนี่ยแต่เดิมไม่ได้ตั้งข้อสังเกตแ้ะตอนนี้ตั้งข้อสังเกตแล้วว่าที่คุณปิ่นสายสุรัสศดีไม่ออกมาชี้แจงในเรื่องนี้เนี่ยเพราะคุณปิ่นสายสุรัสศดีเป็นบุตรชายของคุณปลอดประสบสุรัสศดีหรือไม่แต่เดิมผมไม่เคยตั้งข้อสังเกตนะในการอภิปรายผมก็ไม่ได้ตั้งข้อสังเกตนะ แต่ตอนนี้ต้องตั้งข้อสังเกตแล้วว่าเพราะคุณปิ่นสายสุรัศรีเป็นบุตรชายคนโตของคุณปลอดประสบสุรศรีหรือไม่และเราไม่ต้องพูดนะว่าคุณปลอดประสบสุรัสศรีมีความสัมพันธ์ที่ดีหรือไม่ดีอย่างไรก okay ไับแพรทองทานชินวัตรครับผมขอบพระคุณครับอ okay hey? ๋อคิดว่าไม่มีลอครับนะไม่มีละครับเรื่องงูหงงูเห่าตอนนี้ทุกคนสนใจครับว่า พฤติกรรมเนี่ยการใช้ตั๋ว PN เนี่ยของนายกเนี่ยถูกกฎหมายจริงไหมทุกคนจะได้เอาเป็นเยี่ยงเป็นอย่างจะได้ทําตามเขารอคําตอบจากอธิบดีกรมสรรพากรเขารอการชี้แจงว่าตกลงพื้นที่ของเทมเบอรี่เนี่ย,อ,ยออกโฉนดกันไม่ได้อย่างไรนะครับนะตตรงนี้ผมคิดว่า2คําถามนี้แล้วยังมีอีกหลายคําถามนะครับที่นายกรัฐมนตรีควรจะต้องมาตอบเองนี่เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งจนถึงเที่ยงคืนนะครับวันนี้นะครับก็หวังว่าพวกเรานะครับไม่ใช่แค่สสฝ่ายค้าน แต่ประชาชนทุกคนต้องการคําตอบที่ชัดเจนจากคนที่ชื่อแพทรอนทานชินว <ID: Is it possible anyway> ัตครับที่มีรถมีคนมาว่าโดนการหนักขึ้นมาไม่ไหวครับแบบมีแต่น้ำไม่มีเนื้อประเด็นบาไปก็นี่อฮะพฤติกรรมพฤติกรรมที่อาจเข้าข่ายการหนีภาษีนี่เบาอะนะผมคิดว่าถ้านายกรัฐมนตรีหรือผู้นําประเทศของประเทศอื่นเขาตอบกันอย่างนี้นะผมว่าเขาถูก impeachment หรือว่าถูกถอดถอนแล้วครับแล้ววันนี้เนี่ยผมคิดว่า ตอนนี้ประชาชนหลายคนที่กําลังเสียภาษีพองด9091เนาะผมเห็นแล้วประชาชนรู้สึกเจ็บแค้นะนะครับที่พวกเขาเนี่ยจะต้องถูกนะครับเร่งรัดนะครับหรือว่าเร่งรัดหรือว่าพยายามที่จะกวดขันในเรื่องการจ่ายภาษีพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์นะครับซึ่งผมไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าการเสียภาษีเป็นหน้าที่ของกรุงชนชาวไทยอยู่แล้วแต่ทุกคนเกิดคําถามว่าอ้าวแล้วมารีดมาเร่งกับฉัน แล้วทำไมคนอย่างแพ่ทองทานชินวัตรที่เป็นนายกััตรีและอีกตำแหน่งหนึ่งคือเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังด้วยนะครับใช่ไหมฮะทำไมอธิบดีกรมสรรพากรถึงไม่ออกมาเร่งรัดให้คําตอบที่ชัดเจนกับสังคมขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับ,ขอบ,รบขอบคุณครับ ไม่ได้รอว่าเป็นลัิกรณ์แล้วกฎหมายมันก็มีการเผดนจกในยุคของสิทธิอนรักษ์นี่นะครับโอเคแหละมันจะมีข้อสงสัยอย่างไรก็แล้วแต่ถก